Domain Fragment มันหาได้ เนี่ยทุกคน ตอนแรกกะจะมาทำคลิปเล่นๆนะแบบก็จะทำคลิปแล้วยังได้เฉยเลยอะ Domain Fragment นะทุกคน โอ้ my god ผมได้แล้วเว้ย Domain Fragment ทุกคน โอ้โห ไม่คิดว่าจะได้เนี่ยสุ่มเล่นๆอยู่ดีๆก็ได้เฉยเลย ตอนนี้ผมก็ค้างภารกิจแค่นิดเดียวเองครับ ทุกคนดูนะ นี่ ชิล ได้อย่างหนึ่งทุกคนที่ผมลืมบอกไปเลยนะครับนะ ก็เพราะว่าผมนะ จะโชว์อะไรทุกคนดูครับที่ โอ้ ขี้แตกเลยทุกคน ทุกคนเตรียมตัวดูนะ โอ้ โคตรเฟี้ยวทุกคน ผมกางอาณาเขตได้แล้วเว้ย ทำอย่างนาน ก็วิธีแรกกันเลยนะทุกคน ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูในเว็บไซต์ของวิกิพีเดียของ อ่า Jujutsu Zero กันเลยนะครับนะ ซึ่งมันจะเป็นกล่องเกี่ยวกับกล่องแต่ละกล่องนะครับนี่เลยเนาะ อย่างเช่นนี้นะครับที่ผมไฮไลท์ไว้เนาะคือ Domain Fragment นะครับ โอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเปิดกล่องทั่วไปนะครับ ที่จะเกิดทั่ว map นะทุกคน สาม กล่องนะครับ โอกาสออกอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ตึบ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 ทั้งหมด สาม กล่องนะทุกคน มันจะเป็นกล่องยังไง มันจะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับ นี่เนาะ นี่ทุกคน ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นกล่องเหมือนเป็นกล่องโทจินะทุกคน โทจิเลยนะครับ โอกาส drop Domain เฮ้ย มันไม่ไฮไลท์ผมหาไม่เจอว่ะ Domain Fragment อยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน นี่เนาะ เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้นี่นี่ อันนี้ ศูนย์จุดสามหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นของโทจิเหมือนกันครับ โอกาสออก ศูนย์จุดสามศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน ต่อมาครับ โดเมน ศูนย์จุดสองสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้เนาะ ก็จะเป็นของโจโกเลตนะครับ โจโกเลตอันเนี้ย นี่เลยเนาะ ต่อมาครับ อันนี้เป็น drop ตาม mini boss in game นะครับ ไม่ drop มันเรียกว่าอะไร ไม่ drop domain นะครับทุกคน ต่อมานะครับ อันนี้จะ drop ทั่ว map นะครับ Special Gate นะครับ โอกาสออก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน ต่อมาครับ อันนี้จะเป็นของโจโกเลตนะครับ โอกาสออก ศูนย์จุดสองสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นของ ผมขออ่านเป็นหนึ่งนะ อันนี้จะเป็น Complete Quest นะครับนะ Lost Vendor เอ็น พี ซี นะครับนะ จะ drop Supply Quest แล้วก็ drop ศูนย์จุดศูนย์สี่สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน Supply โอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน แนะนำนะครับให้เราไป เอ เอฟ เค Raid ดีกว่านะทุกคน นี่เลยเนาะ ก็ตามนี้ครับนะ ให้ทุกคนมาลง raid ตรงนี้ครับ โอกาส drop domain เนาะ ไม่เชื่อผมก็ดูดิ ผมได้โดเมนทั้งอันนี้กับอันเนี้ย โอ้ เชื่อผมนะทุกคน ก็เข้ามาคุยกันตรงนี้เลยครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาใน raid กันแล้วนะทุกคน ตามนี้ครับ อันนี้จะเป็นกล่องที่ง่ายมากเลยนะทุกคน อันนี้คือสองกล่องนี้ง่ายมากครับ อันนี้กลางๆนะทุกคน ผมพอสู้ไหวนะครับนะ อันนี้ ก็กลางๆครับ อันนี้ผมสู้ยาก แต่ก็สู้ไหวนะครับนะ แค่สู้ยากเฉยๆทุกคนนี่เลยเนาะ แนะนำนะครับ ถ้าจะ เอ เอฟ เค เอาอันนี้ครับทุกคน normal นะครับนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนโชว์วิธีการ เอ เอฟ เค ให้ดูเลยนะครับนะว่า เอ เอฟ เค ยังไงฉบับของผมนะทุกคนไปดูกันเลย อ่า ก็เข้ามากันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ของผมจะใช้เป็น Tiny แทนนะทุกคนสำหรับ Vision Computer นะครับ เนี่ยเนาะ ก็กด Record ครับ กด สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ อีกรอบหนึ่ง แล้วกด Replay แล้วกดปิด ใช่ครับ แค่นี้ทุกคนสำหรับผมมันง่ายมากครับ เดี๋ยวทุกคนดูนะ นี่คือมาโครเสร็จแล้ว เดี๋ยวทุกคนดูนะ อ่า กดปิด ปั๊บ ทุกคนรอก่อน นี่จบ ใช่ครับ มาโครผมมีแค่นี้เลย นี่แหละสำหรับผมที่วิธีการได้โดเมนครับ มีแค่นี้ทุกคน แค่เกิดมาใช้สุคุนะ skill X เรียบร้อยครับ มันกว้างทุกคน เห็นไหม ตายเลยเนี่ย ดูดิ คือก็ประมาณนี้เลยครับนะสำหรับสอนวิธีการเอาโดเมนฉานแล้วก็สอน เอ เอฟ เค นะทุกคน ประมาณนี้เลยครับ ใครมีข้อสงสัยสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเลยนะครับ ก็ see you again นะครับผม บ๊ายบาย